ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องที่ หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคะแนนเฉลี่ยการสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับผู้เรียนโดยการใช้นวัตกรรม ที คิว อี Test Blueprint Quality Education และ เอส พี แอล เอส School Promoting Learning System สภาพปัญหาของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้เรียนที่คาดว่าจะจบและมีสิทธิ์ในการเข้าสอบ เอ็น เน็ต ขาดองค์ความรู้และทักษะที่จำเป็นในการสอบ เอ็น เน็ต ส่งผลทำให้คะแนนเฉลี่ย เอ็น เน็ต ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับจังหวัด ครูผู้สอนขาดการนำนวัตกรรมในรูปแบบต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และการติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคะแนนเฉลี่ยการสอบ เอ็น เน็ต ให้กับผู้เรียน สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคะแนนเฉลี่ยการสอบ เอ็น เน็ต ไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสตูลได้กำหนดไว้ วิธีการดำเนินงาน ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์โดยนวัตกรรม ที คิว อี Test Blueprint Quality Education และ เอส พี แอล เอส School Promoting Learning System ข้าพเจ้าใช้หลักการทฤษฎีวงจรคุณภาพของ Deming พี ดี ซี เอ มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ข้อมูล ประชุมวางแผนกรอบการดำเนินงาน แต่งตั้งคณะทำงาน อบรมพัฒนาครู ส่งเสริมให้ครูได้นำนวัตกรรมไปใช้ นิเทศติดตาม และเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับทราบถึงผลการดำเนินงาน ซึ่งนวัตกรรม ที คิว อี และ เอส พี แอล เอส นั้น เป็นนวัตกรรมที่เข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ และการติวเข้มเติมเต็มความรู้ของครู โดยการนำเอา Test Blueprint ของสทศ ที่จะใช้ออกข้อสอบมาวิเคราะห์ เพื่อจัดทำเนื้อหาการเรียนรู้ และแนวข้อสอบในรูปแบบต่างๆ เช่น ใบงาน ใบความรู้ แบบทดสอบก่อนและหลังเรียน คลิปวิดีโอการสอน แนวข้อสอบ Pre-เอ็น เน็ต ส่งเสริมให้ครูนำไปใช้กับผู้เรียนที่คาดว่าจะจบ และมีสิทธิสอบ เอ็น เน็ต ซึ่งผู้เรียนสามารถเข้าไปใช้ได้ทั้งในระบบออฟไลน์และออนไลน์ ตอบโจทย์นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ส่งเสริมให้ครูได้นำนวัตกรรมด้านการเรียนรู้มาใช้กับผู้เรียน ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนที่คาดว่าจะจบและมีสิทธิสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกหก และภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน ได้รับการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรม ที คิว อี และนวัตกรรม เอส พี แอล เอส จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่ จุดห้าหนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งว่าจำนวน สิบสาม คน ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในการพัฒนานวัตกรรม รวมทั้งสามารถนำนวัตกรรม ที คิว อี และนวัตกรรม เอส พี แอล เอส ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้และการติวเข้มเติมเต็มความรู้ให้กับผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาและหัวหน้างานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับได้มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ผ่านรูปแบบการนิเทศทั้งในระบบออนไลน์และออนไซต์จำนวน แปด ครั้ง ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษามีการพัฒนานวัตกรรมสำหรับการนำไปใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้และการติวเข้มเติมเต็มความรู้ของครูจำนวน สอง นวัตกรรมได้แก่นวัตกรรม ที คิว อี และนวัตกรรม เอส พี แอล เอส ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนที่คาดว่าจะจบและมีสิทธิสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน สามารถนำองค์ความรู้และทักษะที่ได้รับจากการใช้นวัตกรรม ที คิว อี และนวัตกรรม เอส พี แอล เอส ไปใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คะแนนเฉลี่ยการสอบ เอ็น เน็ต ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้าหนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งว่าจำนวน สิบสาม คน สามารถนำนวัตกรรม ที คิว อี และนวัตกรรม เอส พี แอล เอส ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจำนวนทั้งหมด สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และผู้เรียนมีความพึงพอใจต่อการใช้นวัตกรรมของครูในภาพรวมอยู่ในระดับมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคะแนนเฉลี่ยการสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับภาคเรียนที่ผ่านมา โดยจากข้อมูลผลสัมฤทธิ์คะแนนเฉลี่ยการสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสถานศึกษา มีค่าเท่ากับ สามสิบหกจุดหกเจ็ด และเมื่อมีการนำนวัตกรรม ที คิว อี และนวัตกรรม เอส พี แอล เอส มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ผลปรากฏว่าสถานศึกษามีค่าคะแนนเฉลี่ยการสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่ากับ สี่สิบเจ็ดจุดสามห้า เพิ่มขึ้น สิบจุดหกแปด คะแนน ซึ่งผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงตามที่ต้นสังกัดกำหนด ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง การพัฒนาสื่อส่งเสริมการเรียนรู้แพลตฟอร์มดิจิทัล การค้าขายผลิตภัณฑ์ชุมชนออนไลน์ ดี โอ แอล อี Shop by สกลสตูล สภาพปัญหาของผู้เรียนผู้รับบริการ ครู และสถานศึกษา ผู้เรียนผู้รับบริการการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สามารถผลิตสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนได้อย่างหลากหลาย แต่ยังขาดการประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจ และยังขาดช่องทางการจำหน่ายใหม่ๆ โดยเฉพาะช่องทางการจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์ ครูและบุคลากรยังขาดความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์สินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับผู้เรียนผู้รับบริการ สถานศึกษายังขาดการนำสื่อหรือนวัตกรรมที่เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองไปใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของผู้เรียนผู้รับบริการ วิธีการดำเนินงาน แพลตฟอร์มดิจิทัล การค้าขายผลิตภัณฑ์ชุมชนออนไลน์ ดี โอ แอล อี Shop by สกลสตูล เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเพิ่มช่องทางการจำหน่าย และประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ที่ทางสกลระดับอำเภอทุกแห่ง ได้เข้าไปส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีอาชีพ สามารถสร้างงานสร้างรายได้ และลดรายจ่ายให้กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นการนำเอาผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนมาสร้างสตอรี่และการนำเสนอรูปแบบใหม่ๆ ให้มีความน่าสนใจ แล้วนำมาวางจำหน่ายในแพลตฟอร์มดิจิทัลออนไลน์ อำนวยความสะดวกให้ผู้ที่สนใจในตัวผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน สามารถสั่งซื้อและชำระเงินค่าสินค้าได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส มีบริการจัดส่งสินค้าผ่านผู้ประกอบการขนส่งของทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น ไปรษณีย์ไทย เคอรี่ แฟลช เป็นต้น นอกจากนี้ในแพลตฟอร์มดิจิทัลยังได้มีการนำเสนอคอนเทนต์และคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน เพื่อต่อยอดไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคต สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายการพัฒนาประเทศของรัฐบาล ผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนผู้รับบริการการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองของสถานศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสาม คน และได้เรียนรู้และรับบริการผ่านสื่อแพลตฟอร์มดิจิตัล การค้าขายผลิตภัณฑ์ชุมชนออนไลน์ ดี โอ แอล อี Shop by สกลสตูล จำนวน เจ็ดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดสามเจ็ด ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งหว้าจำนวน สิบสาม คน จากจำนวนทั้งหมด สิบสาม คน ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจในการใช้สื่อแพลตฟอร์มดิจิทัล การค้าขายผลิตภัณฑ์ชุมชนออนไลน์ ดี โอ แอล อี Shop by สกลสตูล คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษามีการพัฒนาสื่อสำหรับการนำไปใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองจำนวนหนึ่งสื่อ ได้แก่ สื่อแพลตฟอร์มดิจิทัล การค้าขายผลิตภัณฑ์ชุมชนออนไลน์ ดี โอ แอล อี Shop by สกลสตูล